อันนี้ก็หน้าต่างสวรรค์เด้อพี่น้อง หน้าต่างสวรรค์ของครอบครัวสาวตุ้มนี่ล่ะ ยามมื้อเช้ากะมาเบิ่งตะเว็น ยามกลางเว็นกะมาเบิ่งนก เบิ่งวิว มื้อนี้มันมีเมฆหมอกควันเนาะ คันบ่มีหมอกควันก็สิเห็นวิวภูเขาพู้น หิมะขาวจูนพูน แต่ว่ามื้อนี้มันมีหมอกมีควัน มีเมฆก็สิบ่แนมบ่เห็น ออกไปนั่งอยู่ระเบียงก็สิแบบเดียวกันเนาะพี่น้อง ยามมื้อเช้าทางนี้ก็สิแดดขึ้น เพราะว่าตะเว็นขึ้นอยู่ทางพี้ ตะเว็นออกอยู่ทางพี้ บ่ายๆตะเว็นก็สิไปตกทางระเบียง พู้นแดดร่มร่มตกบัดนี้ก็เทิดเทิงระเบียงสวรรค์ อยู่นี่ก็สิมีนกน้อยนกใหญ่ ลางเทื่อก็กา ห้าโตหกโตมาฮ้องกันอยู่นี่แซวแซวจนว่าได้ยิงหนังสติ๊กใส่พู้นเดะ มันอยากไล่เนาะ หนวกหูหลายมาฮ้องด่ากัน ฮ้องด่ากันไปกกไม้กกพู้น ฮ้องด่ากันมากกไม้กกพี้เนาะ ระเบียงสวรรค์ของคนบนชั้นสี่